ถ้าพวกหนูหนูไม่เรียนรู้เข้าใจในสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ย เมื่อพวกหนูหนูออกไปอนาคตข้างหน้าเราจะไม่มีทรัพยากร เราจะไม่มีป่าไม้สวยๆ เราจะไม่มีธรรมชาติให้อยู่อย่างนี้แล้ว เพราะมันกำลังจะหมดไป ทรัพยากรเหล่านี้มันต้องสร้างด้วยระยะเวลาเป็นร้อยปี เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ มันก็เป็นสภาพแวดล้อมที่หนูๆมาเรียนกันแล้วก็ได้ประโยชน์นะ ต้องดูแลและอนุรักษ์ไว้ให้ดี นะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับเราในอนาคตข้างหน้า แล้วก็ได้สอนน้องๆเรา ให้ช่วยดูแล แล้วทรัพยากรพวกนี้มันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ถ้าเราไปทำลายมันด้วยการทำให้สกปรก เราก็จะไม่มีพวกนี้ได้กินเนี่ย ถ้าพอต่อไปก็เป็นอาหารของของเราได้ ไม่ต้องไปซื้อใช่ป่ะ
ใช่
กุ้งเดี๋ยวเราก็ไปช้อนเอา นะมา ทำเป็นอาหารกินได้ สอนให้รู้ว่า พืชผักที่มีอยู่แถวบ้านเราเนี่ย เอามาทำประโยชน์นี่ได้ นะทำไม้กวาดได้ มาห่อ ข้าวต้มมัดได้ มาทำเป็นข้าวหลามได้ มานี่ได้หมด
ในช่วงแรกก็ถือว่าเราได้ใช้กระบวนการทั้งในการของการออกแบบนะกระบวนการจัดการเรียนรู้นะครับนะแล้วก็นะการนำเสนองานเนี่ยตลอดสามปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่านะมีพัฒนาการในแต่ละปีนะครับนะและโดยเฉพาะในปีที่สามเนี่ยก็ สิ่งที่เป็นผลที่เห็น นะอีกอันหนึ่งที่มาเร็วกว่าที่คาดไว้นะครับก็คือการนำเสนอเชิงรุกเพียงแค่การรายงานข้อมูลนะตามที่มีองค์ความรู้ที่ได้ฝึกได้ทดลองได้ศึกษามาเล่าให้คนอื่นฟัง
ก็รู้กัน แม้ว่าวันจะเลยพ้น ค้นหาคนละความฝัน ยิ้มให้วันที่เจอกัน ฉันเพื่อ ยิ้มให้วันที่เจอกัน ฉันคือ ดูแลกันและทุ่มเท จะเวลาใดไม่คง ดีร้ายซึมซาบมอง ก็รู้กัน แม้ว่าวันจะเลยพ้น ค้นหาคนละความฝัน ยิ้มให้วันที่เจอกัน ฉันคือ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 